วิ่ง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 ให้เร็วที่สุดไม่มีใครจับฉันได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งมาเป็นเวลานานมากจนฤดูกาลเปลี่ยนแปลงเข้าสู่หน้าหนาว แล้วก็มาถึงช่วงคริสต์มาสตรงกลางเมืองมีต้นคริสต์มาสขนาดยักษ์ส่องแสงระยิบระยับตั้งตระหง่านอยู่
นี่เป็นช่วงเวลาโปรดของฉันเลยวันคริสต์มาส
ในขณะที่มนุษย์ขนมปังขิงกำลังวิ่งอยู่ท่ามกลางของขวัญต่างๆที่อยู่ใต้ต้นคริสต์มาสเขาก็เห็นร้านเบเกอรี่เล็กๆอยู่ตรงหน้าเขาเดินไปใกล้ๆร้านนั้นและเขาก็ต้องตกตะลึงเพราะว่าตรงหน้าต่างมีสาวน้อยขนมปังขิงวางอยู่สดใหม่จากเตาณตอนนั้นเองมนุษย์ขนมปังขิงก็ตกหลุมรักสาวน้อยขนมปังขิง
โอ้ช่างเป็นสาวน้อยขนมปังขิงที่สวยจริงๆโอ้ดูตาคู่นั้นสิ
เมื่อเด็กชายตัวน้อยต้องการจะซื้อสาวน้อยขนมปังขิงมนุษย์ขนมปังขิงก็อดรนทนไม่ได้จนต้องพยายามหยุดเขาไว้มนุษย์ขนมปังขิงจึงออกวิ่งอีกครั้งคนอบขนมปังกำลังจะนำสาวน้อยขนมปังขิงใส่ถุงกระดาษและมอบให้เด็กชายผู้นั้นแต่มนุษย์ขนมปังขิงก็เข้ามาแทรก และคว้าที่ตักขนมปังของคนอบขนมปังไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำอะไรน่ะปล่อยฉันนะ
เมื่อมนุษย์ขนมปังขิงเหวี่ยงที่ตักขนมปังลงไปบนเคาน์เตอร์ที่เต็มไปด้วยแป้งแป้งก็กระจายฟุ้งเลอะหน้าคนอบขนมปังและเด็กคนนั้นไปหมดณตอนนั้นเองสาวน้อยขนมปังขิงก็ตกลงไปอยู่บนเคาน์เตอร์เด็กชายอยากจะจับสาวน้อยขนมปังขิงไว้แต่มนุษย์ขนมปังขิงกระโดดขึ้นสูงอย่างรวดเร็วเขารับสาวน้อยไว้ได้และกระโดดขึ้นไปอยู่บนหัวของเด็กชายจากนั้นเขาก็กระโดดลงไปที่พื้นดังนั้นมนุษย์ขนมปังขิงและสาวน้อยขนมปังขิงจึงออกวิ่งไปด้วยกัน
<laughs> ขนมปังขิงของฉันน่ะขนมปังขิงของฉันวิ่งหนีไปแล้วอ่ะ
ที่ตักขนมปังไม่รอช้าและรีบวิ่งไล่ตามพวกเขาไป
ฉันจะจับพวกเธอเองมานี่เดี๋ยวนี้นะวิ่ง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 ให้เร็วที่สุดเลยที่ตักขนมปังแต่นายจับเราไม่ได้หรอกนะเพราะเราคือขนมปังขิง
ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นที่มีเกล็ดหิมะโปรยมนุษย์ขนมปังขิงและสาวน้อยขิงยังคงวิ่งต่อไปโดยมีที่ตักขนมปังวิ่งไล่ตามมาด้านหลังและณตอนนั้นเองตุ๊กตาหมีที่อยู่บนตักเด็กน้อยก็สังเกตเห็นพวกเขาโอ้ กลิ่นขนมปังขิงแสนอร่อย รอเดี๋ยวสิฉันจะจับให้ได้
วิ่งวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดเลยตุ๊กตาหมีที่ตักขนมปังกำลังไล่จับเราอยู่แล้วแต่นายจับพวกเราไม่ได้หรอกเพราะพวกเราคือขนมปังขิง
ในขณะที่ที่ตักขนมปังและตุ๊กตาหมีกำลังไล่จับมนุษย์ขนมปังขิงและสาวน้อยขิงมนุษย์หิมะผู้มีหัวกลมดิกก็สัมผัสถึงกลิ่นหอมของพวกเขา
ฮ่าฮ่าขนมปังขิงสองก้อนต้องอร่อยแน่ๆเลยฉันจะจับพวกนายมากินให้ได้ฮ่าฮ่าฮ่า วิ่งวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดเลยมนุษย์หิมะที่ตักขนมปังกับตุ๊กตาหมีกำลังไล่ตามเราอยู่แล้วแต่นายจับพวกเราไม่ได้หรอกเพราะเราคือขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงทั้งสองวิ่งอยู่ด้านหน้าตามด้วยที่ตักขนมปังตุ๊กตาหมีและมนุษย์หิมะ ทั้งหมดกำลังวิ่งไปทางต้นคริสต์มาสณตอนนั้นเองพวกเขาวิ่งผ่านหญิงชราที่กำลังขายลูกกวาดอยู่เมื่อลูกกวาดชิ้นหนึ่งที่อยู่บนเคาน์เตอร์เห็นมนุษย์ขนมปังขิงทั้งสองวิ่งผ่านไปเขาก็วิ่งตามไปด้วย
ฉันขอกินสาวน้อยขนมปังขิงดีกว่า รอฉันด้วย ฉันมาแล้ว งั้นก็วิ่งเลย วิ่งให้เร็วที่สุดไม้เท้าลูกกวาดที่ตักขนมปังตุ๊กตาหมีและมนุษย์หิมะกำลังไล่ตามเราอยู่แล้ว แต่เธอจับพวกเราไม่ได้หรอกเพราะเราคือ
ขนมปังขิง
ที่ตักขนมปังตุ๊กตาหมีมนุษย์หิมะและไม้เท้าลูกกวาดยังคงวิ่งตามมนุษย์ขนมปังขิงทั้งสองไปแต่ตอนนั้นเองรถกวาดหิมะก็เห็นมนุษย์ขนมปังขิงและสาวน้อยขนมปังขิงเข้าให้
โอ้ไม่นะ รถกวาดหิมะระวังนะน้องขิงน้อย
ที่ตักหน้ารถหิมะโกยหิมะขึ้นมาเยอะมากจนมนุษย์ขนมปังขิงทั้งสองตกลงไปในที่ตักด้วย ที่ตักขนมปังตุ๊กตาหมีมนุษย์หิมะและไม้เท้าลูกกวาดประหลาดใจมากที่จู่ๆทั้งคู่ก็หายตัวไปซะอย่างนั้นไม่นานนักดวงดาวสุกสว่างบนยอดต้นคริสต์มาสเห็นมนุษย์ขนมปังขิงทั้งสองโผล่ขึ้นมาจากใต้หิมะ
นี่ มนุษย์ขนมปังขิงทั้งสองฉันว่าพวกเธอต้องการฉันนะฉันช่วยพวกเธอได้นะถ้าเธอต้องการ
แต่แล้วถ้าเธอกินเราล่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันอิ่มแล้วล่ะ หรือฉันอาจจะกินเธอถ้าฉันหิวขึ้นมาทีหลัง
ดวงดาวสุกสว่างโน้มยอดต้นคริสต์มาสลงมาตามที่ตักของรถ เพื่อให้มนุษย์ขนมปังขิงทั้งสองกระโดดขึ้นมาและเกาะแขนดวงดาวไว้
โอ้ตรงนี้ทั้งสูงทั้งหนาวเลย
เมื่อที่ตักขนมปัง ตุ๊กตาหมี มนุษย์หิมะ และไม้เท้าลูกกวาด เห็นมนุษย์ขนมปังขิงทั้งสองอยู่บนยอดต้นคริสต์มาส พวกเขาก็ถอดใจเลิกไล่ตามทั้งสอง
ยังไงเราก็ปีนไม่ถึงต้นคริสต์มาสหรอก
อากาศเริ่มหนาวเย็นขึ้นเรื่อยๆ มนุษย์ขนมปังขิงและสาวน้อยขิงตัวสั่นเทาอยู่บนยอดต้นคริสต์มาส
พวกเธอหนาวกันมากละสิ ฉันทำให้พวกเธออุ่นได้นะ
จริงเหรอ ยังไงล่ะ
ข้างในปากฉันร้อนมากเลยล่ะ
อะไรนะ ไม่นะ เธอจะกินเรา
ดวงดาวสุกสว่างกำลังจะกินมนุษย์ขนมปังขิงและสาวน้อยขนมปังขิงเข้าไป แต่ซานต้าและเหล่ากวางเรนเดียร์ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้า
ซานต้าเหรอ ซานต้า
มนุษย์ขนมปังขิงและสาวน้อยขนมปังขิง รีบกระโดดขึ้นไปบนลากเลื่อนของซานต้า ถึงแม้ว่าดวงดาวสุกสว่างจะพยายามใช้แขนคว้าทั้งคู่ไว้ เธอก็ไม่สำเร็จ มนุษย์ขนมปังขิงทั้งสองดีใจเป็นอย่างมากที่รอดชีวิตมาได้ แถมยังได้อยู่บนลากเลื่อนลอยฟ้าของซานต้าด้วย
วิ่งวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุด แม้แต่ที่ตักขนมปัง ตุ๊กตาหมี มนุษย์หิมะ ไม้เท้าลูกกวาด และดวงดาวสุกสว่างยังจับเราไม่ได้เลย เพราะพวกเราคือมนุษย์ขนมปังขิงโอ้โห
<laughs>
<laughs>